สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้น 30 มีนาคม 63 นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะมี รูปตลาดหุ้นแล้วก็รูปเชื้อโคโรนาไวรัสนะ แม่งแดกทั้งประเทศ แดกทั้งโลกนะ โอ้ อันนี้มันหัวเราะไม่ได้นะ อันนี้หัวเราะไม่ได้นะครับ ก็ แม่งก็โคตรอันตรายนะครับ เสพข่าวเยอะเนี่ยแม่งปวดหัวนะ ก็ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ ได้ทำงานแล้วก็ได้ไปเจอพบปะผู้คนก็ save ตัวเองด้วยนะ save ตัวเอง save คนอื่น save โลกนะครับ ก็จะได้ อยู่กันแบบอย่างมีความสุขนะ แล้วก็ เพราะว่าไอ้โรคนี้แหละทำให้ หลายๆจังหวัดเนี่ยถึงขั้นที่ต้องปิดจังหวัดแล้วนะ ปิดจังหวัดด่วนนะ ก็ ซึ่งบอกไปก็ ก็ผมมีเพื่อนที่ภูเก็ตเขาก็เพิ่งบอกว่าไอ้ ปิดจังหวัดด่วนเมื่อวานนี้คำสั่งออกมานะ แต่ว่า จังหวัดแถวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้เสพเยอะมากอะไม่อยากเสพจนเอียนนะ ก็ระวังตัวด้วยนะ เนาะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบกับเซ็ตหรือเปล่านะครับ ที่ว่า เมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมา เนี่ยเขาปิดบวกไป 7.8 จุดนะครับ หรือคิดเป็น 0.71% นะ แต่ข้อสังเกตคือ เขาทำไฮเนี่ยที่ 1124 นะครับ .28 นะครับ แล้วก็มาทำโลที่ 1089.14 นะครับ ยอดการซื้อขาย 65,000 ล้านนะ ก็แต่ว่าแก็ปมันห่างกันเท่าไหร่อะ 35 จุดนะ ประมาณ 35 จุดครับ เปิดโดดมาแล้วก็โดนตกมา ช่วงบ่าย 4 โมงอะนะครับ ก็ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ วันนี้นะโคโรนานะครับ ที่ปิดจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เรากังวลไปก็เท่านั้นนะ ตอนนี้แม่งตีสี่ <laughs> นะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เนาะก็มารอลุ้นตอนตลาดเปิดแล้วกัน ซึ่งหุ้นที่จะมาทำการวิเคราะห์นะก็จะมี PT GULF BAM CPALL ADVANC KBANK SCB AOT PTTEP แล้วก็ BBL แต่น่าสังเกตคือมีแบงค์เข้ามาเยอะนะครับ มีแบงค์เข้ามาเยอะ นะครับ แล้วก็มีหลายๆคน ถามผมนะครับว่าเฮ้ย แบบนี้เนี่ยผม มีการ ช่วยโลกช่วยอะไรยังไงนะผมก็มีแบ่งปันนะแบ่งปัน ออนไลน์นะแบ่งปัน คือว่า วิธีการ method ทำยังไงนะครับแบบ Money Better นะก็แบ่งปันออนไลน์ แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็ผมก็จะมีเป็นพวก แบ่งปันที่เจอตัวผมนะเจอตัวผมนะครับนี่ก็จะมีแบบแบ่งปันแบบใกล้ชิดนะ เจอตัวต่อตัวนะครับแต่ตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องมาเจอกันนะครับไม่ต้องมาเจอกันแบ่งปันทางนี้นะครับทางออนไลน์นะครับ ก็ถ้าคนอยากให้ผมแบ่งปันก็ ไม่ ต้องเสียเงินมากมายนะครับ ช่วยสนับสนุนผมนะครับ Wristband Money Better นะครับ500 บาทนะครับจะได้ไปทั้งสีดำสีขาวนะ แล้วก็ผมก็จะแบ่งปันพวกคุณไปนี่แหละ นะครับเพราะตัวนี้มันดียังไงคือว่า ตัวนี้จะช่วยเตือนให้คุณ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณเป็น I am trader นี่คือ trader คือจะช่วยเตือนว่าคุณไม่ คุณเป็นเทรดเดอร์นะคุณไม่ใช่นักพนันนะครับไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นมีได้มีเสียแทงขึ้นแทงลงไม่ใช่นะครับเทรดเดอร์คือการ มีกลยุทธ์มีแผนการลงทุนว่าจะเข้าเมื่อ ราคาที่เท่าไหร่ออกที่ราคาที่เท่าไหร่ take profit ที่ราคาที่เท่าไหร่ stop loss ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับมันจะมีแผนหมดนะครับ ถ้าเราเทรดตามแผนเนี่ยเราก็จะไม่มี emotion พอไม่มี emotion เราก็มีโอกาสได้ตังค์เยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณมี emotion คุณไม่มีแผน คุณแทงขึ้นแทงลงก็ หมดสิทธิ์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ในข้อมือคุณอะนะถ้าคุณจะเทรดคุณจะกด enter แต่ละครั้งนี่คุณจะเฮ้ย กูมีแผนยังวะอะไรเงี้ยมันก็จะคอยย้ำเตือนของคุณนะครับหรือ มันก็จะคอยเตือนคุณแหละว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูคือขายหรือยังนะครับราคามันอยู่ใต้ EMA 75นี่ขายหรือยัง นะครับ ถ้าขายเนี่ยมันก็ สามารถป้องกันเงินในพอร์ตคุณ ผมว่ามี 40% นะครับ 40% ของพอร์ตคุณนี่มูลค่าเท่าไหร่ ไม่รู้นะแต่ละคน แตกต่างกันนะแต่ที่แน่ๆผมว่าแม่งเกิน500 บาทนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็ติดต่อมานะครับ เนาะ นอกจากคุณจะได้ Wristband ไปแล้วนะครับคุณก็จะได้ private ไม่ใช่ private ก็จะได้การ coaching ผ่านทางออนไลน์แบบนี้นะครับ เนาะ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราก็จะมาดูนะ BAM PT PTTEP ADVANC CPALL AOT เอ้ยอันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่าอัน26นะ ก็มาลุยเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพเซตนะ ภาพเซตก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับพอไปชนแนวต้านนะครับราคาไปชนแนวต้านที่ 1133.56 เนี่ยก็โดนตบลงมานะครับ ตบซะ อะไรตบซะแท่ง แท่งเทียนนี้เปลี่ยนสีนะ เป็นสีแดงเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะไอ้ลักษณะแท่งเทียนเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมใช้เนี่ย ไฮเคนาชินะครับก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับยังเป็นสีเขียวอยู่แต่ก็มาชนแนวต้านแล้วก็ต้องระมัดระวังแล้วนะครับเพราะมันมีแนวต้านอยู่ที่ 1133.56 แล้วก็ถ้าผ่านไปได้ก็ 1149.17 นะครับ <coughs> แนวโน้มขาลงหน้าเซ็ตก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค ตัวถัดไป BBL นะครับ BBL ก็ ทำเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแต่ว่าทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 88 บาทถึง 106 บาทนะครับก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 106 บาทนะ นะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 106 บาทมากกว่าลงมาทดสอบที่ 93.50 นะครับแต่ว่าแนวโน้มเขาก็ยังเป็น ขาลงนะครับ มีของก็ระมัดระวังนะ BBL PTTEP ก็ เป็นแนวโน้มขาลงทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 50 บาท 50 สตางค์ถึง 70 บาท 25 นะฮะพยายามจะขึ้นไปทดสอบ 70 บาท 25 หลายวันแล้วเขียว 4 วันแล้วแต่ก็ยังขึ้นไปทดสอบไม่ได้อยู่ดีนะครับก็คนมีของระมัดระวังนะครับอย่าให้หลุด 50 บาท 50 สตางค์นะครับถ้าหลุดไปนี่เจอกันอีกทีที่ 41 บาท 25 เลยนะ PTTEP นะครับ สำหรับ AOT ครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 45 บาท 25 ถึง 53 บาท 75 นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 53 บาท 75 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 50 บาทนะครับก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับระมัดระวังนะครับเพราะว่าแนวโน้มเขาก็จะเป็น ขาลงอยู่นะอ้างอิงจากสีแดงของ DMI นะข้างล่างเนี่ยนรกอเวจีเนี่ยเห็นไหมถ้าอยู่ใต้สีแดงเห็นปะ เนี่ยมันลงมาตั้งแต่ก่อนเฟบอีกอะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังสีแดงอยู่เลยนะ ก็อันตรายนะครับ SCB นะครับ SCB ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 58 บาทถึง 71.50 นะครับ ก็ ราคาก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 71.50 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 58 บาทนะครับแต่ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่มีของ อยู่ใต้ EMA 75 นะ KBANK ก็เป็นขาลงนะครับ ทำตัวอยู่ในกรอบ อะไรเนี่ย 76 บาท 50 สตางค์ถึง 94 75 สตางค์นะครับ ก็คนที่มีของก็ระมัดระวังนะครับ KBANK ADVANC ก็เป็นแนวโน้มขา ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น sideway อยู่ในกรอบ เฮ้ยตัวเลขมันหาย sideway อยู่ในกรอบ เนี่ยฮะ160ถึง200 200 220กว่าๆเนี่ยนะ200 210กว่านะตัวเลขมันหายโทษทีนะครับก็ คนที่มีของก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามาชนราคามาชน EMA 75แล้วนะ ซึ่ง EMA 75เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแนวโน้ม เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งๆนะครับตอนนี้ราคามันอยู่ใต้ใช่ไหมมันก็เป็นแนวต้านที่โคตรแข็งเลยนะลองสังเกตดูนะ ตรงบริเวณเนี่ย พอ ราคา อยู่เหนือตรงอยู่เหนือเครื่องหมายบวกเนี่ยพอมาชน EMA 75แล้วโดนตบร่วงเลยนะ แล้วก็ ตรงเครื่องหมายลบเหมือนกันเห็นปะ เหนือเครื่องหมายลบอะ พอเขียวมาแล้วชน EMA 75ก็โดนตบร่วงมานะครับมันขึ้นพยายามขึ้นไปทดสอบ EMA 75เนี่ยตั้งแต่ก้อนเมฆอะ ที่มันเป็นก้อนเมฆอะนะเห็นปะแล้วก็โดนตบร่วง แล้วก็ตัว buy ใช่ไหมแถวๆตัว buy ก็โดนตบร่วงแล้วก็ตัว V ที่ตรง Trading View อะก็โดนตบร่วงมาตัวเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกนะครับแล้วตอนนี้ปัจจุบันก็ขึ้นมาทดสอบ EMA 75นะครับก็ เฝ้าระวังนะครับสำหรับ ADVANC CPALL ก็ sideway อยู่ในกรอบ เนี่ยฮะตั้งนานละ นะครับดองแดงดองแดงไม่ไปไหนสักทีนะ ครับแล้วก็ BAM ก็ sideway อยู่ในกรอบเหมือนกันนะครับ17บาท10สตางค์ถึง20บาท10สตางค์ดองแดงแบบนี้มานาน นะครับ GULF ก็ เป็นขาลง sideway อยู่ในกรอบ113บาทถึง155 156นะก็พยายามขึ้นไปทดสอบละนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปเจอที่ EMA 75นะครับแต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้ก็โดนตบร่วงไปที่113เหมือนเดิม นะครับ PTT ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับตอนนี้ก็ยังทำตัว sideway อยู่ในกรอบ23บาท20สตางค์ถึง32บาท75นะครับ ก็คนที่มีของก็ระมัดระวังนะครับอย่าให้เขาหลุด29บาท50นะครับถ้าหลุด29บาท50นี้เจอกันอีกทีก็24บาท60สตางค์นะครับ โอเค หวังว่าทุกท่านคง ได้รับประโยชน์ในการ ฟังคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับแจ็ค MONEY BETTER สวัสดีครับ